สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาสอนการ เล่นระยะประชิดสำหรับคนที่เล่นใน iPad นะ ปกติแล้วคนที่เล่นใน iPad อะเวลาเล่นระยะประชิดจะเล่นได้ยากนะครับ เพราะว่า หนึ่ง จอเนี่ยค่อนข้างกว้าง แล้วเวลาเราทำการเล่นระยะประชิดเนี่ยนิ้วของเราอะมันไม่สามารถที่จะเล่นหรือยิงได้แบบถนัดเหมือนกับคนที่เล่นในโทรศัพท์มือถือ ถึงเราจะเปิดไจโรสโคปก็ตาม บางทีการโยกหน้าจอหรือการโยก iPad เนี่ยมันก็ยังทำได้ไม่เท่ากับคนที่เล่นในมือถือนะครับ เพราะว่า ระยะในการเล่นไจโรสโคปหรือเวลาหมุนหน้าจอเนี่ยมันจะเล่นได้ลำบากกว่า ในคลิปนี้ผมจะมาสอนเทคนิคการเล่น ระยะประชิดสำหรับคนที่เล่นใน iPad มีเทคนิคการเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวไปที่สนามซ้อมกันเลยครับ โอเค ตอนนี้มาสนามซ้อมละ เดี๋ยวเอาปืน เอ็ม โฟร์ อย่างเดียว แล้วก็ เดี๋ยวหา เดี๋ยวเราจะเอารถคันหน้าของเราเป็นที่กำบังนะ ก่อนอื่นเลยนะครับ คนที่เล่นใน iPad เนี่ย ผมแนะนำให้เล่น สาม นิ้วเป็นอย่างต่ำนะ สาม นิ้วขึ้นไปจะ สี่ นิ้ว ห้า นิ้วก็ได้นะครับ เพราะว่าพื้นที่ในการ วาดนิ้วของเราเนี่ยมันจะเยอะ แล้วก็ทำให้เราสามารถเล่นจังหวะต่อเนื่องได้ แต่ผมจะให้ดูการตั้งค่านิ้วของผมนะครับ ตั้งค่า ปุ่มแบบกำหนดเอง อันนี้จะเป็นปุ่มการเล่น สาม นิ้วของผมแบบใน iPad นะ แล้วก็แบบ สาม นิ้วในโทรศัพท์ก็มีเหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากได้โค้ดปุ่มทั้งใน iPad หรือว่าในมือถือเนี่ย ก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลย แต่ผมจะทิ้งโค้ดเอาไว้ให้ครับ ต่อมาพอเราได้การเล่น สาม นิ้วขั้นต่ำแล้วเนี่ย ต่อไปจะเป็นการเล่นแบบระยะประชิดสำหรับผมนะครับ เวลาผมเล่นในระยะประชิดเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่า สไตล์ที่เราถนัดเนี่ยเป็นสไตล์ไหน ผมจะถนัดสไตล์การเล่นในระยะกลางแล้วก็ระยะไกลนะ ก็คือจะเป็นการสเปรย์ในระยะไกลๆแล้วก็ใกล้ แต่ถ้าเป็นในระยะ ประชิดเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าเราเสียเปรียบในการเล่นระยะระยะประชิด เพราะว่า เราไม่สามารถหันจอได้เท่ากับโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นสไตล์การเล่นของผมเนี่ย ผมจะใช้สไตล์การเล่นแบบ Jiggle Movement เป็นหลักนะครับ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะใช้เทคนิคนี้เวลาสู้กับศัตรูนะ ส่วนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเอาไว้พลิกแพลง Jiggle Movement คืออะไร ก็คือการที่เราจะเดินซ้าย เดินขวา เดินซ้าย เดินขวาเนี่ย ให้เราเนี่ย ตำแหน่งไม่อยู่กับที่นะครับ แล้วก็ไม่ขาตายด้วย การเล่นแบบนี้เนี่ยเราสามารถเคลื่อนที่ซ้ายขวาได้ตลอด แล้วก็สามารถดักศัตรูได้ด้วย เพราะฉะนั้นการเล่นสไตล์ Jiggle Movement ใน iPad เนี่ย เราจะเน้นการดักในระยะประชิด แล้วก็การเคลื่อนที่ซ้ายขวาเพื่อหาจังหวะหามุมในการเล่นเป็นหลักนะครับ การเล่น Jiggle Movement เนี่ยผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ไปดูช่องของผม แล้วก็ไปดูคลิปได้ว่าการเล่น Jiggle Movement เนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากที่เรารู้แล้วว่าเราจะต้องเล่นแบบไหนเนี่ย โหมดที่เราจะทำการเล่นได้ดีที่สุด ก่อนหน้านี้ ผมจะบอกให้เพื่อนๆไปเล่นในโหมด Arena เป็นโหมดคลังสินค้านะ แต่ว่าบางทีการเล่นแบบนั้นน่ะ มันไม่ได้อยู่ใน ด่านที่เราเล่นเก็บคลาสสิกจริงๆ ถึงเวลาจำเป็นเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถเอามาประยุกต์ใช้ได้ตามสถานการณ์นะ เพราะฉะนั้นผมจะให้เพื่อนอะไปเล่นโหมด Jiggle Movement อ่ะไปเล่นโหมด Classic Arena ที่มันจำลองมาจากโหมดคลาสสิกจริงๆดูเลย เดี๋ยวเรากลับไปที่ล็อบบี้ก่อนนะครับ เราก็มาที่โหมดไม่จัดอันดับ แล้วก็มาที่ Arena นะครับ คราวนี้เนี่ยโหมด Arena เนี่ยมันจะมี สอง แบบให้เล่นคือ Arena ตัดสิน กับโหมด Royal Arena นะ ให้เราเลือกไปที่โหมด Royal Arena นี้ แล้วก็ เลือกมันจะมี สามอันให้เล่น Erangel Livik แล้วก็ Sanhok เบื้องต้นน่ะผมอยากให้เพื่อนๆเล่นที่โหมด Sanhok ก่อน ถ้าเราฝึกตรงด่าน Sanhok นี้คล่องแล้วเราค่อยไปฝึกในโหมด Erangel หรือว่าโหมด Livik ต่อได้นะแต่ผมจะเล่นให้ดูนะครับว่าสไตล์ที่ผมเล่นน่ะมันสามารถเล่นในโหมดระยะประชิดได้ แล้วก็เล่นได้ดีด้วยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับ
Team match, let's go.
The blue team has scored for the first time! No mercy! Cover me! Reloading! Nice shot! Expired! Clear! Cover me! Killing spree for the blue team! Expired! The blue team is in the lead. Watch out! Kill! Cover me! Watch out! Clear!
Reloading! Watch out! Expired! Watch out!
Great! You're about to win!
The blue team is about to win! No mercy! Cover me! Expired! Reloading!
Blue team victory!
โอเคครับ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ด่านที่ผมเลือกเนี่ย ทางตัวเกมไม่ได้เลือกตรงด่านโกดังสามให้ผมนะ แต่ก็สุ่มไปที่ตรงพื้นที่หญ้าตรงอื่นในตัวเกม Sanhok แทน ผมก็ใช้เทคนิค Jiggle Movement เหมือนเดิม ในการดักชิงจังหวะ แล้วก็เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆนะครับ ให้ศัตรูเนี่ยจับทางได้ยาก เพื่อนๆก็ลองดูว่าสไตล์การเล่นแบบนี้มันสามารถเอาไปปรับเอาไปประยุกต์ใช้กับสไตล์ของตัวเองได้หรือเปล่า แต่สำหรับผมผมเล่นสไตล์นี้แล้วผมเล่นออกมาได้ดีนะครับ ก็ลองเอาไปปรับตามดูนะครับ คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ